สวัสดีครับผ
สวัสดีครับผม
ม
พบกับพวกเราอีกแล้วฮะ Dogtez Channel
Dog Channel หายไปนาน
หายไปนาน
โอ้หายไปกี่
4-5 ปีอ่ะ
4-5 ปีใช่เหรอโจ
ไปอยู่เกาหลีมา
อ่ะ
อาซากามิดา
อามิกาโตโกซามาสมิงปรามิงปรามิงปรอย
อาริกาโตโกไซมา โอโซ โอโซโซ
เว
เว้ยเสี่ยวโย
เฉ เส เฮ้ย
เฮ้ย
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษโจ
มีอีกแล้ว
เขามาจากอเมริกาแต่ว่าเขาพอลงเครื่องปุ๊บเขามานี่เลย คนนี้มี10บุคลิก เดี๋ยวหันมาเดี๋ยวจะให้โชว์แต่ละบุคลิกเลยทั้ง10 บุคลิกเลย
อ๋อ จัดไป
นะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า คนเนี้ยเขา พูดไทยอาจจะพูดไม่ค่อยได้
พูดไม่ค่อยชัด
ใช่พูดไม่ค่อยชัดพูดอังกฤษไม่ได้เลย
แล้วพูดอังกฤษอ่ะ
พูดเป็นแต่เขมร
พูดเป็นแต่ภาษาเมียงปลา
เออพูดเป็นปลาโอเค ก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่าคนเนี้ยเขา import มาอ้าว3 2 1เอาเชิญพบกับ โจตัดครับผมโจตัด อันนี้คุณแต่งตัวเป็นอะไร
โจ๊กเกอร์
ฮะ
เลียนแบบตัวละครใน DC
เป็นอะไร
แล้วลิ้นเป็นไร
ของเขาเป็นโจ๊กเกอร์
อันนี้
อันนี้โจ๊กหมู
แล้วบอกมี10บุคลิกอ่ะ
10 บุคลิกอ่ะบุคลิกที่
ฮะ
หัวเราะหัวเราะ
หนึ่ง
ใครเป็นคนพูด
บุคลิกที่หนึ่งบุคลิกที่หนึ่งนี่เป็นไง
ฮะ
หัวเราะหัวเราะ เศร้าเศร้าเศร้า
โกรธ
ดีใจเอ้ยกดดีใจดีใจ
เอาไปครบงงเลยไอ้เหี้ยนี่หนักแล้วไอ้เหี้ยนี่หนักแล้วทำไปทำมาได้แค่สี่
เหี้ย คิดไม่ทัน
เหงาเหงาเหงา
เหงา
เหงาเหงา
มีความรัก เจอคนเจอสาวๆ
ว้าว
นักศึกษาเดินผ่านหนึ่งคน
อันนี้ไม่สนใจ
สองคน
ไม่
สามคน
สามคน
มีอะไรอยู่ไงทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มีอะไรอยู่
อ่ะ ทำอะไรไม่ได้อ่ะนักศึกษาเดินผ่านสามคนเมียไม่อยู่
เขามองอย่างนี้เขามองอย่างนี้ วันนี้เราจะมาบอกว่าผ้าตายเป็นยังไง
ศัพท์ผ้าตายนี่มันคืออะไรปกติถ้าไป search Google ผ้าตายมันขึ้นไหม
อ่ะลอง search ขึ้นนะ
กูบอกใครอะไม่มีใครอยู่เลยนะมีแต่กล้องคนเดียวไอ้เหี้ย
ผ้าตาย เพราะอาจจะภาพคนดูอาจจะคิดว่าเรามีทีมงานเยอะแยะมากมายเนี่ย
ไม่เผื่อคนที่ผ่านมาเขาผ่านคลิปมาเขาจะงงว่าผ้าตายคืออะไรอ่ะเอาในวงการวินเทจเสื้อที่เราเล่นกันอยู่นะอ่ะ
มีแน่นอนคำว่าผ้าตายในวงการนะภาษาอังกฤษที่เขาเรียกกันคือ
มันมีเขา
dry rod
ไดล็อกแต่ถ้า hot rod จะเป็นรถ
รถแข่งเลย
เป็นรถแข่ง
ซิ่งเลยทีนี้
แต่ถ้าฮอทดอกนี่ก็จะเป็นไส้กรอกกินอร่อยเลย ตามกัน
ฮอตล็อต
ถ้า hot pot นี่โอเค
เออ
โอเค
โอเค
เอาพอแค่นี้โอเคนี้
ก็คือ hot pot เนี่ย
เฮ้ยว่าอันนี้ผ้าไดรอด
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า dry rot ก็คือว่าผ้าตายเนี่ยมันเปลือก
แต่ว่า คนไทยเรียกผ้าตาย
ใช่
ก็คือว่าผ้าตายขอนิยามเล็กๆก่อนกล่าวก่อนว่ามันคือผ้าที่ไม่สามารถใช้งานได้อ้าวแต่มันมีหลาย step
มีหลาย step
ไล่
ก็คือ
นะตั้งแต่
ผ้าตายหนึ่ง
ยังใส่ได้
แล้วก็ใส่ไม่ได้
ตายระยะแรกยันระยะสุดท้ายคือลงน้ำแล้วละลายเลย
ก็คือไอ้พวกที่ใส่ได้เนี่ยมันจะตายบางจุดไอ้มันก็ตายอยู่ดีพอใช้งานไปใช่ไหมซักไปมันก็ค่อยๆขาดค่อยๆขาดคือเขาดาวรอวันตาย
เข้าเรื่องเลยแล้วกันว่าผ้าตายเนี่ยดูยังไงส่วนมากคนถามมาเยอะนะเอ้ยในเพจเนี่ยคนถามเยอะพี่ตัวนี้ผ้าตายหรือเปล่า
เช็คยังไงผ้าตายผ้าตาย
พี่ตัวนี้ผ้าตายมันเช็คยังไงรู้ได้ไงว่าตายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เอาง่ายว่าถ้าคนดูคลิปนี้จบปุ๊บเนี่ยเช็คเป็นเลยดูเป็นเลย
เช็ค เช็คเป็นเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครมีวิธีอะไรที่มันเยอะกว่านี้
แจ๋วแจ๋ว
มีวิธีที่ดีกว่านี้หรือว่าก็แนะนำได้คอมเมนต์มาได้แต่อันนี้คือเป็นวิธีที่พวกผมสามารถแบบเช็คกันได้ปกติทั่วไป
จากประสบต้องขอเสริมนิดนึงว่าไอการเช็คผ้าตายเขาว่าผ้าตายอะไรพวกเนี้ยเขาเรียกว่าไงเหมือนมันไม่มีบัญญัติอยู่ว่าแบบ
ใช่
ใช่
เฮ้ยว่าต้องเช็คยังไงต้อง
แบบนี้แบบนี้
ต้องเช็คแบบนี้ต้อง
ดึงแบบ
แบบนี้
เช็ค
นี้
ใช่
แบบนี้ใช่แต่
หรือว่าต้องดึงแรงดึงเท่าไหร่ต้อง
ใช่
มันยังไม่มีใครกำหนด
เพราะว่าหลักการจริงๆอ่ะผ้าตายเนี่ยมันคือการเป็นมีตำหนิอยู่แล้วเราไม่ได้มันไม่ได้เป็นทางการแบบว่าเสื้อตัวนี้ต้องไซส์เท่านี้ไม่มันไม่เหมือนกัน
ถูก อย่างง่ายๆนะถ้าเป็นนอกวงการวินเทจอะผ้าตายเขาก็ไม่ใส่
ไม่ใส่ทิ้ง
ทิ้ง
ไม่ขาย
ราคาไม่ได้
บริจาคนู่นนั่นบ้างแต่พอมาในวงการวินเทจปุ๊บเนี่ยเสื้อแต่ละตัวมันมีความหมายฉะนั้น
ต่อได้ ผ้าตายไม่ขายได้นะเว้ย
ผ้าไอเรื่องผ้าตายมันเลยมีความสำคัญ
ถ้าพูดถึงในวงการวินเทจนะ สภาพใหม่ๆอ่ะเป็นอะไรที่เรียกราคาได้แล้วต้องแลกกับการที่ว่าภาพใหม่จะตายหรือไม่ตาย dry rot หรือไม่ dry rot ใช่ไหม
คือผ้าตายเนี่ย เขาถูกย้อมมาโดยสีนี่
ซัฟเฟอร์
ซัฟเฟอร์คือสีจริงๆคือชนิดของสีดำนะฮะสีดำเนี่ยจะมีหลายชนิดมีหลายแผนกออกไปอย่างซัฟเฟอร์มีอะไรอีกนะ
ซัฟเฟอร์ ใช่
Reactive
reactive อย่างเงี้ยครับคือซัฟเฟอร์เนี่ยคือที่เขาผ้าตายกันเนี่ยส่วนใหญ่มาจากซัฟเฟอร์นะ
ซัฟเฟอร์
ใช่เพราะว่า
ใช่เพราะว่าที่ผมที่ส่วนตัวแล้วกันว่าที่ทำงานมาการย้อมสีแบบอื่นอ่ะมันไม่ขาดเลยเว้ย
อืม
มันจะไม่ขาดมันจะขาดยากซัฟเฟอร์อย่างเงี้ย6
ซัฟเฟอร์
เดือนนะที่ผมทำงาน6เดือนถ้าไม่ลงน้ำเลยอ่ะ
ตาย ตาย
สามารถตายได้เลยนะเป็นบางล็อตนะครับ
ใช่ จะสังเกตว่าเสื้อใหม่ๆที่มือหนึ่งซื้อมานะถ้าเอาไปแช่น้ำแล้วมันมีสีตกสีดำอ่ะอันนั้นอ่ะสันนิษฐานได้ว่าอันนั้นย้อมแบบซัฟเฟอร์
ซัฟเฟอร์
ซัฟเฟอร์ใช่สีตกเนี่ยมาจากสีดำดำของการย้อมผ้าเลยนะฮะแล้วการที่จะตายได้เนี่ยคือคุณต้องบอกก่อนว่าเสื้อตัวนั้นน่ะต้องเก็บมานานแล้วไม่ผ่านน้ำเลยใช่ถ้าเกิดว่าผ่านน้ำมาแล้วเนี่ย
มันล้าง
ต้องดูอีกทีนึงว่าคุณล้างออกหมดหรือเปล่าคุณซักบ่อยไหมอะไรแบบนี้
มันเลยเป็นที่มาว่าตายบางจุด
ตายบ้างตายบ้างไม่ตายบ้างตายแบบ
อาจจะแช่น้ำแต่แบบไม่ทั่วถึงหรือเปล่า
ซักน้อยเงี้ยซักไปรอบเดียวแบบแช่น้ำรอบเดียวแต่สารเคมีมันยังค้างอยู่ทำให้กัดเสื้อให้พังไป ต้องใช้เวลานานนะไม่ใช่แบบว่า
แต่
ซื้อมือหนึ่งมาเดือน2เดือนตายแล้วอันนั้นเกินไปนะ
นอกจากผ้าที่ย้อมจากแบบซัฟเฟอร์มาเนี่ยที่ตายนะมันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการสกรีน
สกรีน
บางครั้งอ่ะ <coughs> เวลาเราสกรีนอ่ะมันจะต้องมีเครื่องอบถูกไหมเครื่องให้ความร้อน ถ้าปกติทั่วไปอ่ะถ้าบริษัทใหญ่ๆหรืออะไรเงี้ยเวลาเขาให้ความร้อนเนี่ยองศาคงที่วินาทีคงที่ซึ่งมันจะไม่ทำลายเนื้อผ้า แต่ถ้าเป็นโรงงานที่อาจจะไม่ได้
ใหญ่มากมาย
fix ไม่ได้ fix อะไรบางครั้งอาจจะอบนานไป
เฮ้ยอาจจะเป็นตรงนี้หรือเปล่า
อบน้อยไปใช่มันจะทำให้บางจุดอะอย่างนั้นเนี่ยถ้าสันนิษฐานที่ผมดูนะผมคิดว่าอาจจะเกี่ยวกับการอบด้วย
การอบของการสีสกรีนอีกทีหนึ่ง
ใช่เพราะถ้าอบนานไปเนี่ยมันทำลายเนื้อผ้านะ
ก็เอาเป็นว่าบทสรุปของผ้าที่จะตายได้คือต้องเป็นผ้ามือหนึ่ง
ใช่
เป็นผ้ามือหนึ่งที่
มือสองมาตายเนี่ยไม่ใช่ละ
ถ้าเป็นเสื้อเฟดมาแล้วใส่มาแล้วเป็นแบบปีซักบ่อยๆแล้วมันอาจจะไม่ตายมันเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่แน่นอน
โอกาสน้อยมาก
การตายน้อยมากเพื่ออะไรครับ
เนี่ย อันเนี้ยมือหนึ่งเลยอย่างเงี้ยมือหนึ่ง
ไม่ใช่นะ
อย่าง
ยิบเลย
ตัวนี้มือหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ผ้าตายด้วย
อ่า ตาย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 
เดี๋ยวเรามาบอกวิธีการต่อ
โอเค
เมื่อกี้เพิ่งขั้น step แรกคือวิธีการดู
ฝุ่นมาก วิธีการเช็คของผมนะเอาแค่ของผมคนเดียวนะถ้าผมรู้สึกว่าเห็นอะแล้วแม่งรู้สึกว่าแม่งเงาเงาอะ
เออ
แม่งไม่ใช่แล้ว
เออ
แม่งตายสำหรับผมนะผมบายเลยอันดับที่สองอันนี้ถ้าพูดถึงเวลาที่พ่อค้าซื้อของนะ
มีโอกาส
เราเห็นรูปอะ เนี่ยถ่ายอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันแข็งแข็งเงาเงาอะ
เงาเงาใช่ไหม
ผ้ามันต้องนุ่มปะถูกไหมผ้ามันต้องนุ่มแต่เราเห็นในรูปอะไอ้ที่มันมี
ใช่
รู้สึกถึงความกระด้างว่ะเราตีออกห่างเลยรู้สึกเงาเงาเราตีออกห่างเลยแล้วก็ถ้าสมมติบางทีพลาดเหมือนกันแต่มาถึงเราจับมันเราจะรู้แล้วแหละแต่ผมว่าจะมีวิธีของผมก็คืออย่างนี้แล้วผมก็จะเอานิ้วของผมเนี่ยเข้าไป แล้วก็ไปดีดข้างใน <laughs> ไม่ใช่ เนี่ยแล้วผมก็จะเอานิ้วอย่างเงี้ยเห็นไหมรูดรูดรูดอย่างเงี้ย รูดอย่างเงี้ยบ่อยๆแล้วนิดนึง
เฮ้ย
มึงเอาให้กล้องดูหน่อยนี่กล้องเข้ามาหน่อยรูด
นี่อย่างเงี้ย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  อย่างงี้ใช่ป่ะพอรูดปุ๊บอะ ผ้ามันจะเป็นขุยเลยเว้ยเป็นขุยอย่างเงี้ย
มีป่ะ
เป็นขุยมีดิเนี่ยมีขุย
เห็นป่ะกล้องเห็นป่ะกล้องเห็นป่ะ
เห็นป่ะ ต้องเห็นไหมนี่ลองดูลองดู เนี่ยมันจะเป็นขุย
เป็นขุยติดมือมาใช่ไหม
ขุย
เป็นขุยดำๆเล็กๆติดมือมา
ใช่เพราะว่าเนี่ยถ้าสังเกตนะถ้าดูจากแสงพระอาทิตย์นะเดี๋ยวกูรูดให้ดูนะ
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ฝุ่นมันจะเนี่ย เงา
เหมือนแบบเขาจริงๆไอ้ที่หลุดออกมาเนี่ยก็คือ
เงามันจะ
cotton เว้ย
คัตตอน
เนื้อก็ต้อน
เนื้อ cotton ที่มันจะ
หมดสภาพแล้ว
รับออกมาเรื่อยๆแล้วยิ่งเป็น 100% cotton อ่ะมันก็ยิ่งหลุดเรื่อยๆมันก็เลยแบบ
น่ะ
เขาเรียกว่าเนี่ยมันจะเหลือแบบแค่เคมีมันทำให้ผ้ามันไม่เกาะตัวกันเป็นเส้นทออะไรอย่างนั้นเลยครับ
ใช่ ใช่ คือเอาง่ายๆคือเคมีโดนเส้นใยผ้า
มันเลยจะออกมาเป็นขุยๆ
แล้วมันไม่ถูกทั้งงานหรือถูกหรือเจออากาศเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมมันก็เลยทำให้เคมีอ่ะ ซึมเข้าไปในเนื้อผ้าแล้วมันก็ทำให้กรอบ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 แล้วเป็นไง
มันก็ทำปฏิกิริยากันแล้วก็
มันก็ทำให้เส้นใยเนื้อผ้าไม่เหลือเนื้อเขาเรียกได้ว่าผ้าตายผ้าตายก็คือการที่ผ้ากัดเนื้อตัวเอง
ทำให้
อันนี้คือวิธีการดูก่อนสังเกตการณ์คร่าวๆคร่าวๆก่อนที่จะแบบก่อนที่จะซื้ออ่ะ
สำหรับผมนะสำหรับผมคนเดียวนะครับ
นอกจากมันแล้วก็ลองเอามือลูดๆแล้วแบบมีไอ้นี่ออกมาอย่างนึงคือกลิ่นถูกไหม
กลิ่น
กิน
กลิ่นอันนี้กลิ่นนี้ก็จะได้จากได้ของจริงมาละ
เนี่ย
มันก็จะมีกลิ่น
เฮ้ยทำไมมันได้กลิ่นกะเพราวะอันนี้มัน
กลิ่นมันเป็นกลิ่นยังไง
ทำไมมันกลิ่นกะเพรา
ไปเช็ดอะไร
มึงลองถอดแมสดิ
ฮะ
มึงลองถอดแมสเราดมไหม
เฮ้ยไม่ใช่กลิ่นกะเพราละ
มึงกินกะเพรามาใช่ไหม
อ๋อกะเพราอ่ะ
กิน
<laughs> มันจะเป็นเหมือนสารเคมี
กินแบบ
มึงดมแล้วมึงฉุนเลย
มันจะฉุนๆน่ะ
คุณดมปุ๊บนะคุณฉุนเลย
ลองดมกลิ่นผ้าตายแบบสักตัวหนึ่งอ่ะคุณจะจำไปตลอดเลย
จำจนวันตายไอ้เหี้ยนี่
แล้ว จริงๆดมครั้งเดียวแล้วเจอผ้าตายเราดมอีกเราจำกลิ่นได้เลย
ว่ามันมีกลิ่นเฉพาะตัว
ใช่
กลิ่นเคมีนั่นเอง
อ่า
ดูว่ามันลื่นๆนอกจากลื่นๆแล้วมี
มีขุยติดมือ
ขุยติดมา
สำหรับผมนะ
นอกจากกลิ่นมีอะไรอีกที่เราสามารถดูได้
วิธี basic เลยก็น่าจะเป็นแช่น้ำ
แช่น้ำ
แช่น้ำนะครับ
แช่น้ำคือแช่เพื่อมาให้มันแห้งแล้วก็ไปเช็คอีกทีนะ
ลองดูไหม ลองดูไหม
ไม่ใช่แช่แล้วไม่ใช่แช่แล้วฉีกนะ
ไม่ได้นะ
อันนั้นทำไม่ถูกนะ
ไม่ใช่ว่าผ้าที่ฉีกขาดเท่ากับตายไม่ใช่นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะอันนี้พูดกันในวงของเสื้อวินเทจแล้วกัน
ไม่ใช่นะ
ผ้าเสื้อที่เป็น90อ่ะมันจะมีทั้งหนาแล้วก็บางแล้ว
อ่า
คือถ้าเป็นผ้าเก่าๆเนี่ยส่วนใหญ่อ่ะผ้ามันก็จะไม่ได้หนาแบบอย่างนี้หรอกครับแบบอะไรแบบพวกเนี้ย อะไรอย่างเงี้ยมันปี2000ใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็นเสื้อ90แบบ คือบางที
บางมุ้งมันถอดเขาเรียกถอดมุ้งแล้วแบบถอด
มันฉีกก็ขาดเว้ย ถอด
cotton ไปเยอะแล้วเหลือแต่แบบ
แบบถ้า
อะไรที่เป็นโพลีเอสเตอร์หรือเลยอนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยถ้าดูง่ายๆนะถ้าสายเสื้อก็คือแรปที หนึ่งแล้วก็ ยุโรปบุลเล็กหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมึงไม่ฉีกอ่ะมึงไม่ต้องพาตายหรอกมึงอ่ะตายแน่คนฉีกอ่ะโดนพ่อค้ากระทืบนะฮะอย่าไปฉีกเช็คง่ายๆนะครับเราจับอ่ะเรารู้เลยหนึ่งกลิ่นแล้วก็มีผงแล้วมันใหม่ๆ deadstock
มันมันลื่นๆ
ใช่ประมาณนี้อ่ะดูอย่างนึงก็คือแช่น้ำ
แช่น้ำเราจะแช่ให้ดูไหม
แช่น้ำ
เดี๋ยวแช่ดูก็คือว่าการแช่น้ำก็คือว่าเรากางสมมติว่าเราซื้อเสื้ออะไรมาใช่ไหม
แช่ให้ดูว่า
เราซื้อเสื้อเราดูตำหนิแล้วนะเฮ้ยไม่มีรูโอเคว่าไม่มีรูหรือถ้ามีรูก็มีแค่รูสองรู จับยัดแช่เลย
อ่ะลองเลยไหมแช่นะ
ลองไหมเดี๋ยวลองให้ดูไหม
ตัวนี้นะตัวนี้
ตัวนี้
คือผ้าตายที่ซื้อมานะ
นี่
นี่น้ำนะครับ
ขึ้นมา
นี่ สมมติว่าผมซื้อมาซื้อจากพ่อค้ามา ปั๊บใช่ไหม
ไม่สมมติอันนี้ซื้อมาจริง
ใช่ซื้อมาจริงแล้วก็แช่เลย แช่เลยนะฟึบ
มันเดือดอะต้มอ่ะ
ไม่ใช่น้ำต้มอีก
โอเคอันนี้น้ำเปล่านะครับน้ำประปา
ใช่แล้วก็เดี๋ยวรอ
เปลี่ยนสีแล้วเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวรอวนเย็นนะครับแล้วก็แดกกัน คนละอันเลยเนี่ยฝุ่นบึ้มเลย
อืม
แช่ไว้สักประมาณกี่นาทีตัด แช่น้ำเปล่าเลยนะ
โอ้ย
แป๊บเดียวก็รู้แล้วนะ
ใช่ไหม
แค่นั้น
น้ำเปล่าอ่ะ
แบบเดียวมันก็รู้แล้วดูมันจะเหลืองๆแล้วอ่ะ
มันจะเหลืองๆส้มๆมาครับ
มันไม่ใช่สีน้ำปกติ
ถ้าเป็นเสื้อมือหนึ่งนะมันจะส้มเข้มเลยครับ
แต่อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าตัด
สีไม่พอ
เพิ่งแช่ไปแล้วรอบนึงกูแช่ไปแล้วรอบ
อ่า
แช่ไป
นึง
เดี๋ยวบอก
รอบหนึ่ง
แต่ว่าในน้ำมีฝุ่นเต็มเลย
ใช่
ทำไมถึงรู้ว่าตายหนึ่ง เมื่อกี้เราเห็นขุยๆของเสื้อแล้วลอยขึ้นมาเป็นชิ้นๆแล้วใช่ไหม
เป็นบ่งๆ
สอง ถ้าสมมุติว่าเราไม่มันไม่มีขุยๆนะแต่เราเอาลงใช่ไหมแล้วเราก็เอาขึ้นมาตาก
อืม
เกิดรูเกิดโน่นเกิดนี่นิดๆหน่อยๆนะอันตรายแล้วแต่
อืม
อันตราย
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามีความอันตรายสูง
อืมต้องระวัง
ก็สันนิษฐานได้ว่าอาจจะตายบางจุด
อ่า
โอเค
อันนี้คือวิธีของการแช่น้ำถ้าสมมุติว่า
อ่า
สำหรับผม
มันหนักจริงๆอ่ะก็คือมันอาจจะละลายไปเลย
อืม เออเคยเจอแบบหนักจริงๆ
เออ
ไอ้
ใช่
แบบแช่ปุ๊บละลายไปเลย
เหี้ยเนี่ยเคยเจอไอ้เหี้ยเนมมี
แต่แนะนำครับการแช่น้ำเนี่ยเป็นวิธีที่น่าเช็คเสื้อมือหนึ่งอ่ะมันแช่น้ำออกเนี่ยคือดีแล้ว
ผ้าออกมา อืม
อย่างน้อยยังไงคุณมาเอาลงน้ำก่อนเลยเพื่
มันล้างเคมีออก
อล้างเคมีออกนะครับ
อืม
ส่วนมันจะตายหรือไม่ตายเนี่ยเป็นอยู่ที่คุณแล้วอยู่ที่โชคของคุณแล้วว่ามันจะตายหรือไม่ตายนะฮะ
อืม
ถ้าสมมติว่าขึ้นมาแล้วแห้งแล้วตากปกติแล้วแต่อย่าไปตากแดดจัดนะ
อืม
ถ้าตากแดดจัดมันอาจจะกรอบแล้วมันอาจจะขาดได้
เออมึงเคยตากเอาเสื้อแล้วก็แบบไปตากแดดหลายๆวันแล้วมาจับดูมันจะแข็งๆอ่ะ
แข็งแข็งอ่ะ
เออมันจะอารมณ์นั้นอ่ะ
ก็วันนั้น
แล้วว่าแบบอารมณ์แบบคือมันเปลี่ยนสถานะจากผ้านิ่มเป็นแข็งเป็นกรอบเป็นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีสิทธิ์ขาดได้
โอ้โห มันก็
แตกได้อะไรได้
ไง เออสกรีนอาจจะแตกร้าว
เพิ่มโอกาสในการเสียหายเข้าไปอีก
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ไอ้นะก็คือว่าถ้าลองนะนี่คือแค่แช่นะ
อืม
แต่ถ้าไปถ้าพูดนะมึงเอาไปปั่นในเครื่องอะหายไปเลยเหลือแต่ป้ายของ
เออ
ไอ้แค่เหลือแต่ป้ายอะ
เออ
มึงงงเลยอะเดี๋ยวมึงไปทะเลาะคนที่บ้านอีก
เสื้อปกติมันต้องเสื้อปกติเสื้อยืดปกติถ้าไม่มีปัญหาไม่มีตำหนิอะไรเงี้ยมันต้องทนแรงบัดแรงบิดแรงปั่นได้
แล้วทนได้
แต่อันนี้มันทนไม่ได้แล้วเราปั่นนะ
ทนไม่ได้หรอก
ใช่
มาในหลุดลุ่ยเลย
พอมา step แช่เสร็จแห้งเสร็จปุ๊บลองดูอีกทีอีกหนึ่ง
หลุดลุ่ยแล้ว
step ก็คือ
อืม
การ เขาเรียกว่าอะไรการฉีก
บี
แต่ไม่ใช่แบบคุณอันนี้แนะนำนะส่วนตัวที่ผมเช็คนะคุณอย่าไปทำให้มันเสียเสื้อเยอะอะ
นี่
ยังไงก็ได้อะ
แค่แบบ
คือให้พอรู้ให้แบบคือแบบแล้วก็ไม่ต้องแบบออกแรงว่าเฮ้ยต้องขาดต้องขาดมัน
เออมันไม่ใช่นะ
ใช่
การวิธีเนี้ยคือมันไม่ดีเท่าไหร่นะสำหรับการ
วิธีนี้มีความเสี่ยงวิธีนี้มีความเพราะว่า
เช็คใช่ เพราะอย่างน้อยอ่ะถ้าเกิดคุณจะฉีกอ่ะผมว่าตัวผมนะผมฉีกไปอย่างงี้เว้ยผมฉีกที่แขนเลยเพราะจะได้เห็นตำหนิมันจะมันเป็นมันเขาเรียกว่า
จริง ตรงนั้นซ่อมง่าย
มันเป็นที่ลับอ่ะอย่างน้อยคนก็ไม่ค่อยเห็นนะแล้วผมจับแค่นี้นะจับแค่สองมือไม่ใช้เล็บจิกนะ
ห้ามใช้เล็บจิกนะครับ
แล้วก็ดึงออกจากกันปั๊บเนี่ยอย่างเงี้ยคือขาดง่ายเลยเป็นกระดาษ
แควะเลยอะ
นี่อย่างเงี้ย
เลยนะครับ ดูอีกที
เปิบหมุน
เห็นไหมอันนี้ชัดปะ
ตามนิ้วเลย
ดูนะผมจับอย่างนี้นะแล้วก็
เนี่ย
เปิบ
คือเสื้อถ้าเสื้อ
คือไม่ได้ออกแรงเลยอันนี้พูดจริงนะไม่ได้ออกแรงเลยนะฮะ
เนี่ย ดูเลย
ไอ้เนี่ยดึงเสื้อธรรมดาให้ดูดิไม่ขาด
ลองดูของตั๊กเนี่ยนี่ตรงแขนเลยนี่นะผมจับเหมือนกันนะผมดึ
ที่เดียวกันด้วยอ่ะ โอ้
งกระตุกเลยปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยคือไม่ขาดอย่างนี้คือไม่ตาย
ดึงจนเส้นขึ้นอ่ะ
แต่ถ้าใช้เล็บอะแต่ถ้าใช้เล็บอะขาดนะทะลุ
แน่นอน 100% ใช้เล็บบางทีใช้เล็บอ่ะ
ทะลุ
คุณ
ไม่ต้องขาด
ขาดนะขาดอยู่แล้ว
ไปจิกใช้เล็บดึงออกแรงอย่างเงี้ยมันอาจจะขาดไง
ดู ดิแค่นี้เอง
ตรงไหนก็ขาดถ้าตายจริงๆ
แต่ต้องอย่างที่บอกว่าเสื้อพวกเก่าเสื้อเก่าก็80 90น่ะมันก็มีเขาทำบางทีมันบางอยู่แล้วอ่ะเอาเล็บไปจิกบางทีมันอาจจะไม่ตายแล้วเราไปจิกอะไรมันก็ขาด
แล้วก็
ความจริงเวลาเขาวัดมันจะ
ได้
อีก
มีไปวัดเป็นไมครอนเลย
แล้วก็อีกแบบหนึ่งถ้าเปียกไปฉีกตอนเปียกเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ขาดนะน้ำเป็นตัวทำละลายฮะเป็นสารที่ทำเป็นตัวทำละลายอ่ะ
อ๋อ
ถึงจะบริสุทธิ์จริงแต่มันสามารถเปลี่ยนสถานะจากแข็งเป็นเหลวได้แข็งเป็นนิ่มได้แข็งเป็นอะไรอย่างนี้ได้ระวังกันหน่อย
นอกจากวิธีที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมีอีกไหม
อาจจะมีแต่ว่าไปหาดูเองแล้วกัน
ถ้าเกิดว่าใครรู้ก็แบบคอมเมนต์บอกได้นะวิธีการเช็คพี่ๆเขาก็เช็คแบบค่ากรดค่า
เรารู้แค่นี้
วัดค่า pH อะไรอย่างนี้
ด่างอะไร
เป็นเครื่องเลย
ก็ ก็อันนั้นก็ลองดู
ใช่แต่
อันนี้ก็เป็นวิธีที่เรา
อันนี้ ผมคิดว่าน่าจะชัวร์สุด ชัวร์ที่สุดแล้วก็ สามารถ save ได้สมมติว่ามันตายจริงๆแล้วอยากให้มันเสียหายเยอะมันสงสารเสียดายเสื้อครับ
คือ คุณอาจจะคิดว่าผมโดนหลอกผมไม่ได้โดนหลอกนะ
ซื้อมา
ผมซื้อมาทั้งที่ตายเลย
แต่ที่โดนหลอกเนี่ยกู
มาคุยหนึ่งประเด็น
ในกรณีของผมนี่
นี่เลย
นี่ฮะเรามีเคสพิเศษขนาดพ่อค้าที่
ตัวนี้คือเคสใหญ่ประจำร้านครับ
ยังโดน
ขายเสื้อจับเสื้อมาเป็นหมื่นเป็นพันตัวเนี่ยก็ยังโดนได้
พูดก่อนเลยว่าผมซื้อมาจากประเทศจีน
อืม
ก็เป็น collector ท่านหนึ่งที่แบบว่ามัน
อืม
ตอนนี้คือเราไม่คุยกันแล้วเขาไม่ปฏิเสธที่จะคืนเสื้อ คือเสื้อตอนแรกมาถึงอ่ะ ไม่มีอะไรเลยเว้ยมันเป็น deadstock นะคุยกันไว้ก็คือเสื้อเป็น new ครับ condition new
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียเลย
ซื้อมาแสนกว่าบาทนะอ้างอิงก่อนก็คือซื้อมาสภาพแบบ
อืม
new เลยครับมือใหม่มือหนึ่งเขาแจ้งมาอย่างนั้นฮะคือตอนเห็นรูปอ่ะมันก็อยากดูดีนะเว้ยดูดีมากเลยแต่พอมาถึงอ่ะเราเห็นแล้วผ้าแม่งเงาแต่ว่าที่ผมบอกอ่ะผมว่ายังไม่เคยจับเสื้อมือหนึ่งที่แบบเป็นอะไรแบบนี้นะมันเก่าแล้วมันก็มือหนึ่ง
อ่า อืม มาถึงตัวนี้ผ้าเงาอืม อ่าฮะ อ่า อืม
ก็คือแบบยังไม่เคยเทียบกันว่าแบบมือหนึ่งกับผ้าตายเป็นยังไงไม่เคยเทียบกันก็เลยยังไม่ชัวร์เราก็เลย
อืมอืม ยังไม่ชัวร์
ลอง test ใจหนึ่งเลย test เลยอย่างแรกเลย
ใจหนึ่งก็ไม่อยากให้ตายรู้
ใจหนึ่งคือแบบของมันมาถึงแล้วรอนานแล้วเราไม่อยากคืนแล้วใช่ไหมเราก็เลยต้องเช็คแบบ
เป็นเดือนอยู่นะ
อ่า
อย่างน้อยเราต้องไปขายต่อเราต้องเช็ค
เช็คให้ถึงที่สุดอ่ะ
เราก็พิมพ์ไปบอกแล้วว่ามันเหมือนผ้าตายนะเหมือน dry rot นะแต่ว่าแบบผมคุยกับคุณแล้วว่าถ้ามันไม่ได้ dry rot ก็ไม่มีปัญหา
อืม
แต่ถ้า dry rot คุณต้อง refund นะโอเคมันตอบว่าตกลงผ่านไป3
อืม
วันผมไปต่างจังหวัดพอดีผมก็ลงน้ำนะใช้เพื่อนลงน้ำปกติลงทิ้งไว้เขาบอกว่ามือหนึ่งผมก็ตีเป็นสภาพมือหนึ่งไปเลยแต่เจอหนึ่งรูมดตรงนี้
โอเคอ่ะ
นี่ข้างๆนะตอนแรกเป็นรูเข็มเลยไม่ใช่รูแบบนี้ไม่ใช่รูแบบนี้รูเล็กกว่านี้เยอะนะฮะแล้วผมก็ลงไปแค่ครั้งแรกรูนี้เกิดเบอร์ขึ้นแล้วมีรูที่2เกิดขึ้น
ไหล
คือตรงนี้หลังคอนี่รูแบบเล็กๆอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเลย ซึ่งแบบผมก็เริ่มแบบไม่ค่อยโอเคนะคิดว่าแบบมันน่าจะแบบ
มีโอกา
สค่อนข้างสูง
สุ่มเสี่ยง
เขาเรียกว่า 70% เลยอ่ะผมก็เลยลองแช่รอบที่2
แช่2รอบเลย
เพราะว่ารอบแรกอ่ะแช่เอาน้ำเสียออกคือแช่แค่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็เปลี่ยนน้ำครึ่งชั่วโมงเปลี่ยนน้ำจนน้ำสีใสเลย
น้ำ
สีส้มเลยครับ
ส้มเลยใช่ไหม
ส้มเลยครับจนแบบแช่จนน้ำสีขาวปกตินะ ผ้าไม่ละลายผ้าไม่ขาดผ้าไม่อะไรนะ จนแบบแช่รอบที่3ผมตัดสินใจที่จะแช่ปรับผ้านุ่มซึ่งแบบอันนี้ก็เป็นวิธีที่แบบว่าเขาบอกว่าอย่างน้อยถ้าสมมติว่า
ช่วย
มันไม่ตายอ่ะมันกึ่งตายหรือตายบางจุดอ่ะมันก็ยังช่วยให้แบบสมานเส้นใยให้มันนุ่มขึ้นแล้วมันก็อาจจะตายยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็แช่ปรับผ้านุ่มไปรอบที่3สรุปว่าขึ้นมาสุดท้ายแล้วยังไงเราก็ต้องเช็คอ่ะ
ด้วย
การฉีกเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะคนได้ไปอ่ะถ้าเขาตะหนีแบบเราเขาต้องฉีกแน่ๆผมเลยไม่อยากให้เขาไปฉีกมันเสียดายเสื้อเว้ยเนี่ยคือผมมีจรรยาบรรณตรงนี้นะว่าถ้าเกิดว่าอะไรมันตายเนี่ยผมก็บอกก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ผมถูกป่ะผมเลยลองฉีกตรงนี้นี่ผมฉีกแค่นี้เองคุณเห็นเปล่า
นิดเดียวรู้เรื่อง
นิดเดียวไม่กล้าฉีกเยอะ
คือแบบผมจับแค่เนี้ยปึ๊ดรู้แล้วแต่แบบก็ใช้แรงนะใช้แรงระดับหนึ่งเลยคือ ดึงปื๊ด รู้แล้วใจสลายเลย มาถึงแบบไอ้เหี้ยเงินเราจ่ายไปตั้งเยอะแล้วพอ หลังจากเนี้ยคือผมก็ทักไปคุยเลยว่าแบบ ผมใช้เวลา3วันในการแช่การเทสนะ มันจะฉีกอีกแล้วอ่ะ แต่เสื้อ
ใจไม่ดี
อย่างเนี้ยคือ ส่วนตัวผมมาเรียกว่าเป็นแบบกึ่งตายนะไปใส่เนี่ยปกติเลยถ้าคุณไม่ฉีกมันใส่ได้ปกติครับถือว่าเป็นแบบ ตายระยะแรก แล้วทักไปคุยแม่งบอกว่าคุณทำลายเสื้อของฉันไม่แฟร์กับฉันไม่คืนตังค์ จ่ายไปแล้วใช่ป่ะ นี่คือพ่อค้าที่ไม่มีจรรยาบรรณนะด่าแม่งเลย
คนจริง
เราแจ้งไปแล้วว่าไอ้เหี้ยแม่ง
คุย
ถ้าได้ล็อตอ่ะมึงต้องคืนนะให้ผมเช็คเองนะ
โอเคด้วย
โอเคด้วยแต่สุดท้ายคือพูดจาหมาใส่เราเราก็เลยแบบทำเรื่องไปทางแบบเพย์พา
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็รอเดือนหนึ่งกับเพื่อนเสียเวลาไปเขาเรียกว่าเปิดข้อพิพาทก็ต้องรอว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะอาจจะคืนไม่ได้
โอ้โห
ด้วย
50-50
50-50แต่ผมจ่ายไปเป็นแบบว่า good and service นะอันนี้พูดสาระเลยนะคนสำหรับคนซื้อต่างประเทศอ่ะถ้าคุณจ่ายใน PayPal มันจะมีให้เลือก2แบบ Pay Friend and Family คือ F&F กับ Good and Service นะ G&S Good and Service เนี่ยถ้าเกิดมันมีปัญหาสามารถตีของกลับได้แล้วก็เปิดข้อพิพาทถ้าเกิด ผู้ตรงข้ามไม่ยอมความอะไรเงี้ยพวกคุณก็เปิดคดีสู้ไปแต่ถ้า F&F เนี่ย คุณโดนโกงเนี่ยคุณตามไม่ได้เลยนะ PayPal ไม่รับผิดชอบเพราะว่ามันไม่เสียภาษีมันเสียภาษีน้อยแบบค่าธรรมเนียมมันถูกนะเพราะว่าจ่ายให้ครอบครัว โอนเงินให้เพื่อนอะไรเงี้ย
Friend and Family
ใช่มันจะมีค่าธรรมเนียมน้อยเพราะฉะนั้นค่าธรรมเนียมคุณเสียไปเถอะ
ยอมเสียไปเถอะ
เนี่ยผมจ่ายค่าธรรมเนียมไป พ่อค้าก็โดนหักผมก็โดนหัก มันก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ
โอเคอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าประสบการณ์โดยตรง ที่โจโจ้โดนมากับตัวสดๆร้อนๆเลยเอามาเล่าให้ฟัง
แต่ถ้าใครสนใจอยากซื้อก็ซื้อได้นะครับ
เท่าไหร่
150,000
150,000ใครสนใจติดต่อ
กระโดดผ้าตายแล้ว
เอาไปใส่กรอบสวยๆ
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้นะรอตายคืนไม่ได้จริงๆกูก็ต้องแบบ ทำใจแล้วแหละ
ใจอ่ะโอ้ยอีกแล้ว โอเคครับวันนี้มีเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่ดูและขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากครับผม
ฝากเดตอกด้วย
ครับฝากเดตอกฝากรู้จักด้วยนะครับผม
ไม่ได้สิ
โอเค
ไม่ได้สิไม่ได้สิ
มาปิดเลยแล้วพบกันใหม่กับ
Dogtez Channel
เย้ฝึกงานศิลปะ
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยแม่งใส่เสื้อ
โคตรแฟชั่นเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรไอ้นี่แบทแมนแบทแมน
ตรงนี้มี
โรบินตัวนี้โรบินมี
โคตรแฟชั่นเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยคู่แข่งกับเลดี้กาก้าเลย
ตรงนี้ที่บอกมีรู
อันตรายแล้วว่ะ
ไหนวะ
นี่ไง ขาดเห็นปะ
อ่ะเจ้ามาลูกไปหาหมอไหมเนี่ย
ไปดิ